ท่านประธานที่เคารพผมจาตุรนต์ ฉายแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมขอร่วมอภิปรายซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาเกิน เล็กน้อยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยก็พูดคนละเล็กคนละน้อยไป รวมแล้วก็2 คน ผม พูดทั้งในฐานะที่เป็นสสคนหนึ่งแล้วก็เป็น ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาและแนวทางและเสนอแนวทางการส่งเสริมกระบวนการสร้างสันติภาพ เพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมขออนุญาต พูด จะเรียกว่าชี้แจงแทนก็ไม่เชิงแต่ว่า ให้ข้อเท็จจริงที่อาจจะเป็นประโยชน์ ต่อเรื่องที่ท่านสส รังสิมันต์โรมเพิ่งพูดไป ท่านคงยืนฟังผมตรงนี้อีกนิดหนึ่งก็ได้ คือก่อนที่จะไปเรื่องที่ผม เตรียมจะพูดในส่วนที่สำคัญก็พูดถึงที่ท่านรังสิมันต์โรมเพิ่งพูด ซึ่งจำเป็นที่ผมจะต้องพูด ชี้แจงก็คือว่า ท่านบอกว่า ตอนเกิดเหตุการณ์ตากใบ มีการขนคนกันเป็นเวลานานหลายชั่วโมง นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเนี่ย ไม่รู้เลยเหรอ ไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ อันนี้จากข้อเท็จจริงย้อนหลังนะครับ ในระหว่างที่มีการขนคนเนี่ย ทั้งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และแม้แต่แม่ทัพภาค 4ในขณะนั้น ซึ่ง บัญชาการการ กำกับควบคุมฝูงชนอยู่ก่อน และต่อมาก็ ต้องออกไปนอกพื้นที่ ส่วนนายกรัฐมนตรีก็ไม่ทราบจนกระทั่ง มาถึงเวลา การขนนั้นได้ผ่านไปแล้ว อันนี้ถ้าไปดูย้อนหลังก็จะพบว่าท่านอดีตนายกในขณะนั้นคือท่าน ทักษิณชินวัตรได้พูดขอโทษ ถึง2 ครั้ง ครั้งหนึ่งเป็นการพูดขอโทษที่เป็นการสั่งการให้ใช้กำลังในการจัดการกับฝูงชนที่อาจจะ แรงเกินไป แต่ครั้งที่สองก็คือว่า ได้พูดถึงการขนคนที่ท่านไม่ทราบเลยนั้นเนี่ย ว่าเป็นความผิดพลาดอย่าง ร้ายแรง และท่านขอโทษต่อประชาชน ไปแล้ว ซึ่ง ท่านโรมรังสิมันถามถึงว่าแล้วรัฐบาลนี้จะเป็นยังไงจะปล่อยให้เป็นอย่างเดิมหรือไม่เนี่ยอย่างหนึ่งที่จะเหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดี ก็คือท่านนายกแพทองธารได้ กล่าวขอโทษ ต่อพี่น้องประชาชน ที่สูญเสียในเหตุการณ์ตากใบไปเมื่อ2 วันก่อน ความจริงก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมาธิการเนี่ย เรา อยากเสนอให้ท่านนายก ได้ขอโทษแต่ว่าบังเอิญท่านไปต่างประเทศเดินทางไปต่างประเทศก็ยังไม่ทันได้ทำหนังสือกันอย่างเป็นกิจจลักษณะแต่ท่านก็ขอโทษของท่านเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องดีต่อการเริ่มต้นนะครับที่จะ แก้ปัญหาลดความรู้สึก ผิดหวังรู้สึก ไม่สบายใจของพี่น้องประชาชน ลงไปได้บ้าง ส่วนที่ พูดว่านี่ผมไม่ต้องการมาชี้แจงแทนรัฐบาลเลยนะครับบังเอิญว่าเป็นประธานคณะกรรมการก็เลยรู้เรื่องนี้ แล้วก็บังเอิญมีเรื่อง เกี่ยวข้องโดยตรงที่ถามว่าแล้วรัฐบาลนี้จะ ทำอะไรจะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแตกต่างหรือไม่ อันนี้ผม ตอบแทนเลย 100% ไม่ได้แต่เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการที่ผมเป็นประธานคือเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เชิญเลขาธิการสมช.มา แล้วก็แม่ทัพภาค 4ซึ่งเป็นผอ.กรมน.ภาค 4ส่วนหน้า มาชี้แจง ซึ่ง เลขาสมช.ก็ได้ชี้แจงว่าขณะนี้ได้รับคำสั่งจากรองนายกรัฐมนตรีที่ คุมฝ่ายความมั่นคง ให้ทำนโยบาย มาตรการเสนอ และขณะนี้ทางสมช.ก็ร่างเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะเสนอนะครับในส่วนของ คณะกรรมาธิการก็กำลัง หารือกับท่านรองนายกว่าจะมีการนัดไปพบกันเพราะ คณะกรรมาธิการเราก็พบกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไป2 ครั้ง นะครับก็คงจะมีการได้พูดกันแล้วก็เชื่อว่า เรื่องของ นโยบายในจังหวัดชายแดนสำหรับจังหวัดชายแดนภาคใต้คงจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอีกมาก และในส่วนที่คณะกรรมาธิการจะเสนอให้มีการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ นโยบาย ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากที่ทำกันมาอย่างมาก ส่วนจะเป็นที่ยอมรับแค่ไหนอย่างไรก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับ ท่านประธานครับขอเข้ามาที่เรื่องที่มีการเสนอญัตตินี้เนี่ย ก็คือว่า ท่านสมาชิกก็ได้พูดแล้วถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นโศกนาฏกรรม ครั้งใหญ่ เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สะเทือนใจประชาชนอย่างมากไม่เฉพาะประชาชนที่สูญเสียในครอบครัวที่สูญเสียโดยตรงแต่ยังผู้เกี่ยวข้องผู้พบเห็นและประชาชนทั่วไป การเสียชีวิตถึง78คนในรถในขณะขนส่ง เป็นเรื่องที่ไม่อาจคิดได้เลยว่าจะทำกันไปอย่างนั้นได้อย่างไร ขนคนเมื่อ6ตุลา คนเสียชีวิตในเหตุการณ์6ตุลา 40-50 คนตามสถิติที่เป็นทางการขนคน 3,000 กว่าคนใส่รถไปส่งตามโรงพักตามค่ายทหาร ไม่มีเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว แต่ทำไมขนคนที่นี่78คน300หรือกว่า300คนแต่ไปเสียชีวิตมากถึง78คนนอกจากนั้นยังมีอีก7คนถูก ทำให้เสียชีวิตก่อน และ5คนถูกยิงที่ศีรษะถึง5คน มันยังเป็นเรื่องใหญ่มาก เรื่องใหญ่มากที่ต่อมาจึงต้องมีการขอโทษมีการ เยียวยากันอย่างจริงจัง แน่นอนครับการเยียวยาด้วยเงินทองด้วยทรัพย์สิน ด้วยการดูแลอาชีพก็ยังไม่เพียงพอ เพราะมันเป็นบาดแผลที่ใจ แต่เหตุการณ์ก็ผ่านไป นายกรัฐมนตรีทั้งท่านสุรยุทธ์ท่านทักษิณขอโทษไปแล้วที่ผมได้กล่าวไปแล้วรวมถึงท่านนายกแพทองธารเนี่ยแต่ว่า เรื่องมันเงียบไประยะหนึ่งเนื่องจากว่ามีเรื่องไปสู่ศาล แล้วศาล วินิจฉัยว่า ผู้ที่เสียชีวิตเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ และ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานไปตามหน้าที่ ผมเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องทางจังหวัดชายแดนภาคใต้มาหลายโอกาสตั้งแต่สมัยนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุการณ์ตากใบโดยตรงแต่ก็เกี่ยวข้องในหลายสถานะติดตามสถานการณ์อยู่บ้างก็รู้สึกสลดใจ ว่าดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะจบไปโดยไม่มีทางเอาผิดใครได้เลย แล้วเรื่องมันก็เงียบไปนานมากถามว่าทำไมเพิ่งมันเป็นเรื่องกันตอนนี้ก็เพราะว่ามันมีการมา รื้อคดี มีการมารื้อคดีเมื่อปี 2566 ตำรวจภาค 9 ทำคดีเสนอฟ้องเจ้าหน้าที่ภาครัฐ8คนอัยการสั่งฟ้องเมื่อ 12 กันยายนนี้เอง และญาติผู้เสียชีวิตก็เลย ฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐอีก7คนเป็นจำเลยศาลรับฟ้องเมื่อ 23 สิงหาคม เรื่องมันมาฉุกละหุกกระทันหันในช่วงนี้ แต่ว่าเมื่อมันเกิด เกิดการฟ้องร้องอย่างนี้ศาลรับฟ้องอย่างนี้ก็เป็นความหวังของประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรม ที่เขาเป็นบาดแผลมานานระทมขมขื่นมานาน หรือบางคนอาจจะโกรธแค้นมานาน หวังว่าจะได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรมก็ปรากฏว่าคดีจะหมดอายุความในวันนี้โดยจะไม่มีใครขึ้นสู่ศาลเลยแม้แต่คนเดียวมันก็เป็นความ ผิดหวังอย่างร้ายแรง แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความรู้สึกโกรธความรู้สึกแค้นเคือง ความรู้สึกอะไรอีกหลายๆอย่างเนื่องจากว่า ไม่สามารถพึ่งกระบวนการยุติธรรมได้ที่สำคัญก็คือความรู้สึกว่า ไม่มีความเชื่อถือความไว้วางใจต่อกระบวนการยุติธรรมมันก็จะหมดไปอีก อันนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องนี้ผมเชิญคณะกรรมการผมเชิญสมช.มาชี้แจงเขาจะเตรียมมาตรการนะครับเขาก็รู้อยู่ว่าเหตุการณ์อาจจะลุกลามบานปลายขึ้นได้เพราะประชาชนมีความรู้สึกโกรธแค้น มีการเฝ้าระวังพื้นที่เข้มข้นมากขึ้นกำชับห้ามซ้อมทรมานผู้ต้องหามีการหาทางเยียวยาให้ มากกว่าที่ทำมาก่อนและเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติภาพ นะครับอันนี้สมช.มาชี้แจงแต่ว่าแค่นั้นมันก็ยัง ไม่พอหรอกนะครับก็คงจะต้องมีการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ประวัติศาสตร์บาดแผลทุกเหตุการณ์ สร้างความเป็นธรรมให้แก่ทุกฝ่าย แล้วก็กรรมการเรายังได้กำชับแม่ทัพภาค 4ว่าอย่าให้ใครไปคุกคามประชาชนที่ฟ้องคดีตากใบเพราะได้ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนไปเยี่ยมไปพบอ้างว่าไปเยี่ยมไปพบโจทก์ที่ฟ้องคดีตากใบซึ่งมันดูจะกลายเป็นการคุกคามเสียมากกว่า เราก็แล้วก็มีการ เยียวยาเพิ่มเติมรวมทั้งกรรมาธิการเราก็เสนอให้ทุกฝ่ายละเว้นความรุนแรง แต่ว่านอกจากเรื่องตากใบและผลกระทบที่จะตามมาที่จะต้องช่วยกันรับมือนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือตากใบเป็นคดีที่ร้ายแรงเป็นเรื่องกรณีที่ร้ายแรงเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีอีกมากกว่านั้นอีกมากด้วย ดังนั้นผมก็เห็นด้วยกับท่านสมาชิกหลายท่านที่อภิปรายกันไปในวันนี้ว่าจะต้องมีการพิจารณาแก้ไขปัญหาหลายอย่างก็คือแก้ปัญหา ที่เป็นพื้นฐานความขัดแย้งทั้งหลายต้องลดเงื่อนไขความขัดแย้งทั้งหลายลงไปให้ได้มากที่สุด แล้วก็ต้องหาทางที่จะทำให้แก้ปัญหาหลักๆให้ได้ ปัญหาหลักๆที่ว่า องค์กรที่ดูแลเป็นองค์กรระดับชาติทั้งหมดมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีถึง3องค์กรอยู่ที่นั่นครับการปกครองที่นี่พิเศษจริงๆไม่เหมือนที่ไหนเลยมีกฎหมายความมั่นคงพิเศษถึง3ฉบับรวมทั้งกฎอัยการศึกซึ่งเป็นกฎหมายที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีไว้ใช้กับศึกสงคราม และเป็นกฎหมายที่ใช้เมื่อไหร่จะไม่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปก็ไม่มีทางที่จะเกิดสันติสุขสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต้องให้พื้นที่แสดงออกทางการเมืองต้องส่งเสริมการพูดคุยสันติภาพให้ประชาชนมีส่วนร่วมจริงๆส่วนร่วมจริงๆก็คือสมช.มาบอกเมื่อวานนี้ว่าการพูดคุยสันติภาพแม้แต่นายอำเภอยังไม่ค่อยรู้เลยว่าคืออะไร ก็ต้องมาส่งเสริมจริงๆการเคารพอัตลักษณ์อย่างจริงๆอย่างจริงจังต้องมีการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ในการรับมือในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องให้ประชาชนทุกคนทุกพื้นในทุกพื้นที่จากทุกภาคส่วนทุกเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมเข้ามามีส่วนร่วมร่วมกันเป็นเจ้าของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และร่วมกันเป็นเจ้าของประเทศไทยกำหนดความเป็นไปของบ้านเมืองของเขาเองและกำหนดความเป็นไปของประเทศไทยนี้ร่วมกันถ้าหากว่าเราทำให้ได้ถึงขั้นนั้นประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกเชื้อชาติศาสนาจะร่วมกัน ช่วยกันพัฒนาจังหวัดของเขาพื้นที่ของเขา เพื่อที่ประโยชน์ของเขาเองและของลูกหลาน ประชาชนเหล่านี้จะช่วยกันป้องกันความไม่สงบจะช่วยกันสร้างให้สันติสุขสันติภาพเกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษาจากบทเรียนกรณีตากใบนำไปสู่การศึกษาปัญหาที่กว้างกว่านั้นที่มากกว่านั้นที่ซับซ้อนกว่านั้นและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแก้ไขเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นโยบายในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจังเราควรจะมาร่วมกันทำในยุคนี้สมัยนี้และต้องหวังว่าในเวลาอีกไม่นานนัก จะเกิดสันติภาพสันติสุขอย่างยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณมากครับ ท่านรังสิมันต์โรมใช้สิทธิพาดพิงแล้วครับ
ครับ
เชิญฮะ
สั้นๆนิดเดียวครับท่านประธานคิดว่าคงไม่เกิน1
เชิญฮะ
นาทีผมรังสิมัน